อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ แจ้งข่าวดีให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรออกมาเปิดเผยในเรื่องของทะเบียนเกษตรกร ว่ามีความสำคัญมากนะคะ ทั้งเกษตรกรรายเก่าแล้วก็รายใหม่ รายใหม่ที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำหรับใครที่ปลูกหลายๆพืช ก็สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกษตรกรรายเก่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อที่จะรับสิทธิประโยชน์แล้วก็รับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมได้มีการเปิดเผยจากกรมส่งเสริมการเกษตรออกมา เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง เรื่องราวดีๆของพี่น้องเกษตรกรค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศ หลังจากที่ในส่วนของโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก พ่วงค่าเก็บเกี่ยวนะคะ อย่างไร่ละ หนึ่งพัน บาทเข้าไปด้วย แล้วก็มาตรการคู่ขนานอีก สาม โครงการที่มีการผ่านที่ประชุมนบข.ไปแล้วตอนนี้เตรียมนำชงเข้าที่ประชุมของครม.เพื่อที่จะเตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหากผ่านนะคะ หรือว่าในส่วนของครม.ก็จะได้รับการโอนเงินสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่งวดแรกเลย ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรก็ออกมาเปิดช่องทางในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบออนไลน์ด้วยวิธีลงทะเบียนแบบ e-form และพี่น้องเกษตรกรรายเก่าทั่วประเทศที่ยังคงไม่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันเดี๋ยววันนี้ค่ะ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรออกมาแจ้งข่าวดีนะคะ พร้อมกับเปิดช่องทางการขึ้นทะเบียนเกษตรกรค่ะ แบบออนไลน์ด้วยเครื่องมือ e-form สำหรับเกษตรกรรายใหม่ทุกรายไม่จำกัดพืช แล้วก็ในส่วนของเอกสารสิทธิ์ที่ดิน แล้วก็เริ่มแล้ววันนี้นะคะ คุณผู้ชมในส่วนของนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็กล่าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการดำเนินเพิ่มช่องทางในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ผ่านเครื่องมือผ่านระบบออนไลน์ด้วยระบบ e-form โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้เริ่มนำร่องนะคะ แบบระบบ e-form กับเกษตรกรรายใหม่ที่ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นที่มีเอกสารสิทธิประเภทโฉนดที่ดินนสสี่เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยปัจจุบันกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการพัฒนาระบบ e-form แล้วก็เปิดใช้งานได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรรายใหม่ทุกรายที่ทำการเพาะปลูกแล้วก็ประกอบกิจการทางการเกษตรเช่นพี่น้องเกษตรกรกลุ่มปลูกข้าวปลูกผักปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็แบบไร่นาสวนผสมการทำนาเกลือเป็นต้นคือเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะนอกจากการขึ้นทะเบียนเกษตรกรแบบ e-form ที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่มช่องทางในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ ก็ยังฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนสำหรับเกษตรกรรายเดิม ให้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของตัวเองให้เป็นปัจจุบันนะคะ เพื่อที่จะรับความช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ แล้วก็ถ้าหากมีการจ่ายเงินอย่างเช่น การจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรในโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่หรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ก็จะได้ดำเนินการอย่างทันท่วงทีพี่น้องเกษตรกรจะได้ไม่ตกหล่นไม่ตกแปลงสำรวจนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่นำมาฝากแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงเกษตรกรรายใหม่นะคะ ก็สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบออนไลน์โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ e farmer dot d o a e dot g o dot t h ค่ะ เมื่อผ่านการตรวจสอบแล้ว เจ้าหน้าที่จะมีการประสานงานในช่วงระยะเวลา ห้า วันนะคะสำหรับเกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบ e-form ได้ทันทีค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะในส่วนของช่องทางการขึ้นทะเบียนนะคะ แล้วก็การปรับปรุงทะเบียนบริการอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมผ่านแอปพลิเคชันนะคะ Farmbook หรือว่าให้บริการที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอ ก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกตินะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ากรมส่งเสริมการเกษตรได้มีช่องทางใหม่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรรายใหม่นั่นเองค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ